แกะ โอเดงย่า นี่ได้สาขาหลังที่ออฟฟิศเลย เอ๊ะมีแต่ ไอ้แก่นี่แหละกินไข่อะไรนี่ป่ะ เต็มเลยแต่ไม่มีซองยูสุเกะ นี่ก็มั่วครับมันอยู่บนเชลฟ์มีซองห่อแฟบ ห่อแฟบเป็นคุวาบาระ จดจำเอาไว้เดี๋ยวเราจะแกะไป ว่าจะออก ของดีห่อแฟบหรือเปล่า ห่อแฟบในตำนาน เก็บไข่แก่ เจ๊แก่เต็มเลย ยังไม่ได้ซองยูสุเกะแต่ไปรับ5แพ็คมาแล้ว ต้องมีบ้าง <coughs> เดี๋ยวเราจะทยอยแกะวันละแพ็ค ตอนนี้ยังสั่งได้นะครับใครจะสั่งเอาออนไลน์ก็ยังเปิดอยู่3วันแหละ เห็นเขากระหน่ำกันเดี๋ยวก็คงจะหมดเลยไม่ช้า <coughs> แต่เด็กเซเว่นไม่ขยันขยอไว้มัวแต่ถูพื้นอยู่ ตอนนี้ <coughs> ปกติจะโวยวาย พอให้คนอื่นไป แกะแทน <coughs> แล้วเขารู้เป็นโอเดงย่าเขาชอบเอายอด แล้วตอนนี้มันเปิดไม่อั้นนะ จะสั่งไป20แพ็คอะไรก็ได้ครับ เขาไม่ได้อั้นเหมือน รอบก่อนๆมันอั้นแค่คนละ5แสดงว่าไอ้ยูยูนี่อาจจะคน เล่นน้อยหรือเปล่า เห็นมีคนรวบรวม SSR ออกไปเบอร์001ออกไปแล้ว23ใบมั้ง ยังมีให้ลุ้นอยู่อีก แต่เบอร์อื่นยังไม่รู้นะ เขาแคปรูปมารวมไว้ทำอัปเดตเรื่อยๆจะได้รู้ว่า ยังเหลือให้ลุ้นอยู่หรือเปล่า อ้าวอาจจะเป็นแพ็คนี้ก็ได้ใครจะรู้ มีเฮ โหกินไข่บานเลย พีเอ เบียว มาไอหอแฟบมาก่อนเลย ไอคูวาบาระ คัตเตอร์ดีกว่าครับ ไอคูวาบาระ เฮ้ย นี่จะ สองคูวาบาระ เฮ้ยซ้ำอีกเอ้าได้คูวาบาระเลย SR ด้วย ใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็นไอ้ลายแบบเนี้ย นี่ Number 87 ไอ้โหซอห่อแฟบในตำนานเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ได้ SR เลย SR เป็นเลยนะครัช โอ้เปิดห่อแฟบยิงเลยเว้ย แรงของเขาแรง ใส่ห่อก่อน ซองใหญ่ไปหน่อย ไม่มีซองที่มันพอดี เป็นซองการ์ดโปเกมอนนะมันเลยใหญ่หน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรจะใส่เลย นี่เราได้ SR ใบแรก จากหลังออฟฟิศเรานี่เอง ซ้ำครับโมโมทาโร่ซ้ำที่เหลือแทบจะไม่อยากจะแกะ แต่เขาบอกว่า SR จะไม่ปนกับไอ้ SSR จะไม่ปนนะ เพราะฉะนั้นต้องแกะให้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าหยุดแกะ หยุดแกะนี่อาจจะพลาดของดีได้ เพราะมันจะแถมมาเกิน มันเหมือนจะได้2ใบ โยมิ คุรามะ แล้วก็แกะต่อครับ ปึ๊บ เกนไค <coughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้ <coughs> ฮิเอ ยังเกอร์โทงูโระ ฮิเอตาที่3 <coughs> เริ่มไม่คมอะ ยูสึเกะโหงอว่ะ สุคิโตะ สุคิฮิโตะ ไม่รู้จัก ยูสเกะ ไม่ขาด <coughs> ความคม เริ่มถดถอย โอ้มันกลับหัวด้วย คุรามะซ้ำอีกแล้ว ไรเซน <coughs> เฮ้ย ลงน้ำหนักมือนิดนึง แล้วยูสุเกะซ้ำ อันนี้ไพ่คู่ คุรามะ กับฮิเอ กับหัวฮิเอครับ ซาเคียว อะไรไม่รู้ โอ้ SSR โยมิอีกแล้วก็ยังเงอร์โทกุโระโอ้โห นี่ อะไรเข้าใจว่าเป็นแพ็คเดียวกันนะ ซ้ำอย่างนี้เลยนะ นี่ไม่ <laughs> ขนาดมันทำมา100กว่าใบไม่ยังซ้ำกันในแพ็คดู ตาย แต่ว่าเขาได้2ใบก็ยังดี ซ้ำ ไอ้โทกุโระซ้ำจำได้ เนี่ยเขาไม่ซ้ำกันแค่นี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราได้ SR มา1ใบ ดูให้ดูชัดๆ สู้แสงหน่อย ลายนี้น่าจะ SR เพราะเห็นว่า TR มันจะเป็นลายเรียบๆ ลายเรียบ โอเค จบไป1แพ็ค